พี่สตางค์ครับ ไอจีทำอะไรเพื่อนคะลูก
หนูไม่ได้ทำเมื่อกี้ใครทำก็ไม่รู้ค่ะ
ใครทำก็ไม่รู้ค่ะพี่สตางค์ครับไอจีบอกว่าไอจีไม่ได้ทำค่ะลูก
พิมพ์
เอาสรุปใครทำลูก พี่ครีมได้ทำเพื่อนไหมคะลูก ทำยังไงเพื่อนคะลูก พี่ครีมทำอะไรเพื่อนทำไมพี่ตังร้องไห้ล่ะคะ
เอาวันนี้ของเล่นใส่เพื่อน
โยนอันตัวไหนลูก
ตุ๊กตาตุ๊กตา
อ๋อ พี่ครีมไม่โยนใส่เพื่อนนะคะ ทีนี้น่ะ เข้าใจไหมคะลูก เพื่อนก็เจ็บพี่สตางค์ พี่ครีมไม่ได้ตั้งใจนะครับ พี่ครีมขอโทษเพื่อนหน่อยลูก ขอโทษเพื่อนเร็ว ทำไมพี่ครีมทำอย่างไงล่ะลูก สรุปสรุปไอจีไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ